สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาไปดูกันว่าปี5เทอม2เรียนอะไรนะคะ แล้วก็วันนี้ตอนบ่าย มีพิเศษนิดนึงเพราะว่าเราจะได้เป็น round ward อีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ ซึ่งโรงพยาบาลเนี่ยเราเคยไปแค่ครั้งเดียวเอง เดี๋ยวพาไปดูกันว่าการ round ward วันนี้จะเป็นยังไงนะคะทุกคน และนี่ก็คือของที่ต้องเอาไปนะคะ ก็คือมีเสื้อกาวแล้วก็หนังสือคาบเรียนตอนเช้าก่อน โอเค ขับมอไซค์แบบเดิมไปเรียนกันค่ะ ถึงห้องเรียนเป็นที่เรียบร้อยตรงเวลาเป๊ะ โอเค
困难的这个喉咽
ว่า
啊，就是说你张口比较困难，你会要张嘴了，这个脓血积聚于整个喉关这个地方啊，吞咽困难，言语困难，你嘴巴张不开了，这个发音啊，声带震动是完全是没有问题的，但是这个发声啊，
ตั้งใจเรียน เปิดฟาร์ม
这种情况，知道吧？这种情况啊。
ทุกคนดูดิเขาเป็นแบบหนองในคออ่ะอิ๋ว
左侧相对来说是比较正常的啊。
โอเคพอแล้วค่ะทุกคน คือแบบคนจีนข้างหลังมันไอจนแบบ ไอสะบัดไอจนแบบว่าไปหาหมอไหมทุกคน
มีน้ำมูกแล้วเนี่ย อย่างเร็ว
<laughs> งงว่า อันนี้ก็คือพักประมาณ 15 นาที แล้วก็ค่อยไปเรียนกันต่อนะคะ
第二呢是这个语气的这个不节，由于这种思虑。
โล่งเชียร์หนังสือ ทุกคนคือความจริงคาบเนี้ยมันเลิก 11:20 ใช่ปะคือมันต้องเลิกแล้ว แต่ว่าครูไม่ปล่อย
สุดท้ายอะ
โอเค คือทุกคนเราเลิกเรียนเองนะคะ คือความจริงแล้วอะในตารางมันเขียนว่าเลิก 11:20 ใช่ปะ แล้วตอนเนี้ย ก็คือถ้าเกิดไม่โดดตอนเนี้ย มันก็จะไปกินข้าวไม่ทัน แล้วก็ไปโรงพยาบาลไม่ทันนะคะ เราก็เลยทำการโดดเรียนลงมาไปกินข้าวกัน นี่นะคะ วันนี้ที่เราจะลองเป็นข้าวตักๆของที่มอ มันจะเป็นประมาณนี้เลย ว้าว แล้วเราก็เอามาชั่งเขาก็จะคิดตังค์ให้แบบนี้ และนี่ก็คือข้าวที่หน้าตาเหมือนบาตรพระที่สุดในโลก เหมือนบาตรพระอะของเพื่อนก็คือเพื่อนกินอันนี้ตลอดไปอะแต่ยังไม่คนเลย แต่ดูดไปแล้ว ได้มาแล้วเราสั่งเป็นน้ำส้มโอ รสชาติมันก็ใช้ได้อยู่นะ พี่รสชาติมันก็ใช้ได้อยู่นะ มันไม่แย่ มันไม่แย่ มันอร่อย ถ้าเดี๋ยวตอนนี้เราจะไป MRT กันนะคะทุกคน เพราะเดี๋ยวเรามีราวที่โรงพยาบาลตอนบ่าย 2แต่ว่าเดี๋ยวพาพี่ๆไปเข้าห้องน้ำก่อน
เปลี่ยนดอกไม้อีก
แยกอย่างไร ใครคนไทย ใครคนจีน คนจีนทุกคนคือเหมือนมีร่ม นี่นะคะ แล้วเราก็กำลังขับรถออกไป MRT เออ นี่นะคะ MRT นั่งไปลงที่สถานีโรงพยาบาลได้เลย นู่นนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนที่เฉียนเจียงลู่ แล้วเราก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นสายที่2นะคะทุกคน แล้วก็ไปกันต่อ นั่งไปอีกประมาณ7สถานีได้นะคะ ลงตรงเฉินทางเฉียว ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวกำลังจะไปโรงพยาบาล ทางเดินแบบว่ากว่าจะไปถึงโรงพยาบาลไกลมาก นี่แหละที่เราจะถึงโรงพยาบาลกันอะ คืออยู่ดีที่จริงก็แดดร้อนแล้วเมื่อวานก็หนาวแล้ววันนี้ก็ร้อนอีกงงมาก ถึงแล้วโรงพยาบาล เจ้อเจียงจงชาน
ขึ้นมา
นี่นะคะโรงพยาบาลคือแบบอันเล็กมาก เราต้องไปตึก8นะคะทุกคนก็คือเดินตรงไปตรงนี้
ห้องยากุ๊กกุ๊ก
นี่เจอแล้วปลาห้าวหรู นี่ก็คือแผนกผีฟูเคอ มาทำอะไรไม่รู้คุณครูให้มาทำอะไรก็ ไม่รู้ Oh my god มันเครื่องอะไรก็ไม่รู้
在另外一个院区。
โอเคเป็นเสื้อกาวเรียบร้อยนะคะแล้วคุณครูก็บอกว่าให้เดินดูในวอร์ดนี้ได้เลยตามสบายแล้วก็กำลังดูอยู่ว่าอันนี้คือเครื่องอะไรเนี่ย เขาบอกน่าจะเป็นเครื่องเลเซอร์อะไรอย่างนี้
แล้วก็อันนี้หรือเปล่าเนี่ยที่มันเป็น
เราอะ
เนี่ยมันออกเลยนะมึง
แล้วคือคุณครูจะสอนตรงเนี้ย <laughs> เล็กๆอะกับตรงเนี้ยคุณครู
表皮囊肿，如果像黄油一样的呢，下面是皮脂腺那个皮脂囊肿。这个是老年斑，老年斑我们都是平的可以用。
อันนี้ก็คือรับสมัครหาคนทำจมูกฟรีนะคะทุกคน นี่ สภาพพวกเราที่ร้อนมากแล้วคืออยู่ดีๆอาจารย์ก็จะโบให้เพื่อนฟรีโบกรามนะคะให้เพื่อนฟรีไม่ฟรีปะ
ไม่ฟรี
เสียตังค์ใช่แต่แค่ค่ายาแต่หัตถการอะไรเงี้ยฟรี จากอาจารย์เดี๋ยวมาดูกันว่าเพื่อนอะจะโบยังไง ร้อนมากจนถอดเสื้อกาว
因为你们都在泰国，你打过，或者是了解，就在这边。因为泰国没有国产的。
แล้วคือเพื่อนแบบอยากลองทำก็เลยไปทำบ้างอะ
你来挑一下也可以啊。
那你化的妆你。
โอเคเราก็เดินออกมากดน้ำกันนะคะทุกคน
หาตู้กดน้ำกันเถอะ
ใช่แล้วหน้ามาวันนี้เป็นอะไรเนี่ย ตู้กดน้ำแล้วก็คือคุณครูไม่ปล่อยสักทีคุณครูเล่นไปเรื่อยอะทำไปเรื่อยๆงง
จริง ไม่ปล่อยเราสักที
ก็คือแวะถ่ายรูปก่อนกดน้ำพาทุกคนเดินทัวร์ โรงพยาบาล โรงพยาบาลจีนหนึ่งกลุ่ม จนตอนนี้ก็ยังเดินหาตู้กดน้ำอยู่เลย นี่นะคะในที่สุดเราก็เจอแล้วอยากกินไอติมด้วย ไอติมอ่ะ
มันไม่มีอะไรแบบสดชื่นเลยอะ
โอเคได้มาแล้วนะคะแต่คุณครูก็ยังไม่ปล่อยเราสักทีแต่อันนี้อร่อยมากเป็นชาองุ่นที่จีน เราซื้อไอติมมากิน
อร่อยเลย
ทุกคนนี่มันอร่อยมากมันเป็นไอติมชาเขียวถั่วแดงใส่โมจิด้วย โอเคเลิกแล้วทุกคนได้เวลากลับบ้านนะคะพร้อมกับไอติมวันนี้เดี๋ยวนั่ง MRT กลับบ้านกัน
เป่าเราควรซื้ออย่างนี้
เปลี่ยนสาย2แล้วก็ไปเปลี่ยนสาย4แล้วก็ถึงบ้านแล้ว
好随身物品，下车当心脚下空隙。
โอเคทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ออกมาหาข้าวเย็นกินแถวบ้านนะคะคือเมื่อวานกินข้าวผัดตรงแถว MRT แล้วมันอร่อยมากวันนี้ก็เลยจะมากินข้าวผัดซ้ำอีกรอบกับจีถุย
ใช่อยากกินมาก
ใช่ตอนนี้กำลังเดินไปซื้ออยู่แล้วก็จะไปดูของอย่างอื่นด้วยว่า
ชาวเขาด้วย
มีอะไรที่กินอีกไปดูข้าวเย็นของเราวันนี้กัน นี่นะคะมันก็จะมีแบบพวกรถเข็นเนี้ยมาขายกันตามข้างทางแบบนี้เดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง และนี่ก็คือสภาพคือวันนี้ทำไมมันดูเงียบเหงา ดูเหงามากเลยอะบรรยากาศอะ
อีเฟิน
要的
เวลาจงล่า
จงลาบอะ นี่นะคะร้านข้าวผัด
อุ้ยนี่มีผักในนี้ด้วย
และร้านต่อมาที่จะมากินนะคะก็คือเซาข่าวเป็น feel แบบอย่างนี้เลยทุกคน เป็นไม้ๆแบบนี้นะคะน่ากินมาก ไอ้พันๆอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ นี่นะคะที่พวกเราตัก3อย่างถ้วน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
และนี่คือทั้งหมดที่เราสั่งนะคะเสร็จแล้ว เอาละ
4个5块钱3串。
แล้วเขาก็จะเอาน้องลงไปทอด ในนั้นนะคะ ชิวปลาไข่ นะคะมาแล้ว ได้แล้วนะคะ อันนี้อันหนึ่ง แล้วก็เดินกลับมาเอาข้าวผัดกันได้แล้ว โอเคได้มาแล้วนะคะสองอย่างเดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อใช่ว่ามีอะไรกินอีกเดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆกันเถอะ บ้านคือจักรยานสีฟ้าอันนี้คือเยอะมาก แล้วเดี๋ยวตรงข้างหน้ามันจะมีกับข้าวให้เรากินอีกนะคะ ไปดูกันเถอะ มันดูวันนี้น่ากินมากแต่มันคืออะไรไม่รู้มันบะหมี่ด้วยไม่รู้อ่ะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ ที่เป็นแบบการช่ายปะ แล้วก็อันนี้อะไรอะซีตัน อันนี้อะไรอีกก็ไม่รู้ แล้วเราก็จะมาลองร้านนี้นะคะ อยู่หน้าหมู่บ้านเราเลย เหลืองผีเหลืองเมียนคืออะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้คืออะไรไม่รู้จริงยืนมอง <laughs> เรายืนอะไรกันนี่นะคะมันจะเป็น feel อะไรเอาบะหมี่อันเนี้ยแล้วก็ไปใส่น้ำปะ แล้วก็ใส่ผัก
要ถั่วงอกได้ปะ
ปัก
这都要吧？
这个不要。
แตงกวากินปะ ได้เออใส่เข้าไป ว้าว อันนี้เรียกว่าซอสสูตรเด็ด 还有几个呀？
没有，这个一个。
ก็คือมาเรื่อยๆจริง
และนี้ก็คือข้าวเย็นของพวกเรานะคะ มีข้าวผัด เตี๋ยงเมี่ยน ชาวเขาแล้วก็ อันนี้ตะบิดตีถุย นี่ โอเคทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย